วันนี้จะคุยกันถึงเรื่องหัวใจพระพุทธศาสนา คนไทยของเรานับถือพระพุทธศาสนามากกว่า เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ หากจะถามว่าหัวใจพระพุทธศาสนานั้นมีอะไรบ้าง คำตอบที่ได้นั้นก็อาจจะแตกต่างกันไป โดยเฉพาะคนที่เป็นครูอาจารย์ทั้งหลาย ซึ่งนับถือนับถือพระพุทธศาสนานั้น จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องทราบว่าหัวใจพระพุทธศาสนานั้นมีอะไรบ้าง ตามหลักคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในโอวาทปาติโมกข์ซึ่งได้ตรัสแสดงไว้เมื่อวันมาฆบูชาพรรษาแรกแก่พระอรหันต์ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูป มีหลักการสามประการซึ่งถือว่าเป็นหัวใจพระพุทธศาสนาคือ หนึ่ง สัพพปาปัสสะอาการนัง เว้นจากการทำความชั่วหรือทำบาปทั้งปวง สอง กุศลสูปสัมปทา คือการกระทำความดีให้ถึงพร้อม สาม จะสจิตตปริโยทปนัง คือการทำจิตใจให้ขาวรอบหรือสะอาดบริสุทธิ์ เอตังพุทธานศาสนัง ทำสามอย่างนี้คือคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย นี่คือหลักธรรมคำสอนซึ่งถือว่าเป็นหัวใจพระพุทธศาสนา ตอนนี้ละความชั่วทั้งปวงนั้นละอย่างไรบ้างก็คือละความชั่วทางกายทางวาจาและทางใจละความชั่วทางกายก็คือการไม่ฆ่าสัตว์การไม่ลักทรัพย์การไม่ประพฤติผิดประเวณีการละความชั่วทางวาจาก็คือการไม่พูดเท็จไม่พูดส่อเสียดไม่พูดคำหยาบไม่พูดเพ้อเจ้อ การละความชั่วทางใจนั้นก็คือการไม่โลภไม่โกรธไม่หลง ส่วนการกระทำความดีให้ถึงพร้อมนั้นก็คือการทำความดีทางกายทางวาจาและทางจิตใจซึ่งตรงกันข้ามกับละความชั่วทั้งปวงดังได้กล่าวมาแล้วเพราะส่วนการทำจิตใจให้สะอาดบริสุทธิ์นั้นก็คือมันฝึกฝนปฏิบัติการฝึกวิปัสสนากรรมฐานการนำหลักธรรมต่างๆมายึดถือปฏิบัติโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ผู้รู้ได้แนะนำว่าการที่จะทำให้จิตใจสะอาดบริสุทธิ์เพิ่มขึ้นได้นั้นควรจะนำเอาหลักนิวรณ์ห้าเนี่ยมายึดถือปฏิบัติคือ เว้นพยายามลดเว้นจากกามฉันทะให้น้อยลงไปจากพยาบาทให้น้อยลงไปจาก ง่วงเหงาหาวนอนให้น้อยลงไปจากการฟุ้งซ่านรำคาญใจและก็การลังเลสงสัยเนี่ยให้น้อยลงไปก็จะถือว่าทำจิตใจให้สะอาดบริสุทธิ์ขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งการไปฝึกวิปัสสนากรรมฐานอันนี้ก็จะเป็นหนทางหนึ่งที่จะฝึกจิตใจของเราให้สะอาดบริสุทธิ์ขึ้นทำให้ของเราจิตใจของเราเนี่ยสูงขึ้นสูงขึ้นไปเป็นตามลำดับด้วยเพราะนั้นในวันนี้ก็จึงขอสรุปว่าหัวใจพระพุทธศาสนานั้นก็คือละความชั่วทั้งปวงกระทำความดีให้ถึงพร้อมแล้วก็ทำจิตใจให้สะอาดบริสุทธิ์อย่าได้พูด สลับ สับเปลี่ยนกันไปว่ากระทำความดีละความชั่วทำจิตใจให้บริสุทธิ์อันนั้นไม่ใช่หลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าตามลำดับหลักธรรมคำสอนของของพระพุทธเจ้าตามลำดับนั้นคือละชั่วกระทำความดีแล้วก็ทำจิตใจให้สะอาดบริสุทธิ์นี่คือคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลายด้วยความปรารถนาดีจากรองศาสตราจารย์ยนต์ชุ่มจิตข้าราชการบำนาญมหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงจังหวัดราชบุรี